สายน้ำแห่งศรัทธาเกริกก้องฟ้าชาวราชโด สายน้ำแห่งศรัทธา เกริกก้องฟ้าชาวราชโด สายน้ำแห่งศรัทธา เกริกก้องฟ้าชาวราชโด สายน้ำแห่งศรัทธาเกริกก้องฟ้า ชาวราชโด
เทศบาลตำบลลาดชะโด ร่วมกับชาวลาดชะโด ตำบลหนองน้ำใหญ่ ตำบลจักราช อำเภอผักไห่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ร่วมใจกันสืบสานประเพณี วิถีไทยที่งดงาม ตามรอยทางของบรรพบุรุษ จัดงาน ประเพณีแห่เทียนพรรษาทางน้ำ ณ คลองลาดชะโด ซึ่งนับเป็นเอกลักษณ์หนึ่งเดียวในประเทศไทย ที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ได้บรรจุไว้ในปฏิทินท่องเที่ยวสำคัญประจำปี และได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยว ทั้งไทยและต่างประเทศ รวมถึงสื่อมวลชนทุกแขนง ที่มารอเฝ้าชมขบวนเรือ และถ่ายภาพบรรยากาศงานบุญอันยิ่งใหญ่ ด้วยรอยยิ้มและความประทับใจ ประเพณีแห่เทียนพรรษาทางน้ำ ณ คลองลาดชะโด จัดขึ้นในวันอาสาฬหบูชาของทุกปี โดยเริ่มขบวนเรือบริเวณท่าน้ำ หน้าตลาดร้อยปีลาดชะโด ในช่วงเช้า เพื่อทำพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการ ขบวนเรือ ประกอบไปด้วย เรือไม้ไทยโบราณ ที่ตกแต่งอย่างงดงาม ทั้งประเภทสวยงาม ความคิดสร้างสรรค์ สะท้อนวิถีชีวิตชาวบ้าน โดยใช้วัสดุจากธรรมชาติ ไม้ดอกไม้ประดับที่มีอยู่ในบ้าน รวมถึงเครื่องใช้ไม้สอยในการทำมาหากินเลี้ยงชีพ ทั้งการประมงและการเกษตรกรรม ประกอบการละเล่นที่มีชีวิตชีวา สนุกสนาน ขบวนเรือจะล่องไปในลำคลองลาดชะโด ด้วยระยะทางประมาณ สี่ กิโลเมตร เพื่อให้ชาวบ้านตลอดริมสองฝั่งคลอง ได้อนุโมทนาบุญร่วมกัน จากนั้นจึงนำเทียนไปถวายที่วัดลาดชะโด ดุสิตราชมัจฉา และวัดจักราช ลาดประทุมทอง ประเพณีแห่เทียนพรรษาทางน้ำ ณ คลองลาดชะโด ได้ถูกนำมารื้อฟื้นจัดขึ้นอีกครั้ง เมื่อปีพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยห้าสิบสอง จนถึงวันนี้ พวกเราชาวลาดชะโด ได้จัดงานต่อเนื่องมาอย่างยาวนานนับสิบปี เพื่ออนุรักษ์วัฒนธรรม ประเพณีอันดีงามนี้ ให้อยู่คู่กับชุมชนลาดชะโด อีกทั้งยังเป็นการทนุบำรุง พระพุทธศาสนาซึ่งเป็นศูนย์รวมใจของชุมชน ให้เกิดความสุขความเจริญตลอดไป